สวัสดีค่ะคุณภาคินคะแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อภาคินนะครับอ่าตอนนี้ก็มีธุรกิจส่วนตัวนะครับ เปิดรีสอร์ทก็ส่งขนมตามห้างสรรพสินค้านะครับ เปลี่ยนชื่อมาประมาณ เจ็ด ปีแล้วครับ
ทำไมถึงเลือกที่จะเปลี่ยนชื่อหลังจากที่ใช้ชื่อเดิมมานานนะคะ
รู้สึกว่าการทำงานไม่ว่าจะเป็นธุรกิจกิจการอ่ะไม่สะดวก มันมีอุปสรรคไม่ราบรื่นนะครับ ก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนชื่อดูเผื่อมันจะช่วยในหลาย ๆ ด้านครับ
ค่ะแล้วเอ่อชื่อที่เลือกที่อาจารย์ชันตั้งให้คือชื่ออะไรคะ
เอ่ออาจารย์ชันก็จะให้ชื่อให้เราเลือกนะครับ แล้วผมตัวผมเองอ่ะชอบกับชื่อภาคิน หมายความว่าเป็นผู้ที่มีผลกำไร เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งมันตรงกับสิ่งที่ผมทำธุรกิจเรียกได้ง่ายติดปากผลที่ได้ออกมาณตอนนี้ เจ็ดแปด ปีก็หลังจากเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็ธุรกิจของผมก็ราบรื่นรีสอร์ทที่ที่ที่มีอยู่คนก็มากขึ้น ผมก็ต้องเพิ่มจำนวนห้อง
อืม
ขนมที่ขายที่ส่งไปผลตอบรับก็ดีขึ้นในทุกปี
อยากฝากอะไรไหมคะสำหรับคนที่กำลังคิดที่จะเปลี่ยนชื่อหรือว่าลังเลอยู่อะค่ะว่าจะใช้ชื่อที่ตัวเองตั้งดีหรือว่าอาจจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการตั้งชื่ออะค่ะ
ผมว่านะครับสำหรับคนที่กำลังจะเปลี่ยนชื่อลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจะดีกว่า เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญก็คือก็ซึ่งหมายความว่าเขาต้องมีความรู้ในด้านนี้อยู่แล้ว ซึ่งเหมือนอาจารย์ชันตั้งชื่อให้ผมเนี่ยชื่อต่างๆที่ที่อาจารย์เลือกมาให้คือเป็นสิ่งที่ตีกับตัวเราแต่ให้เราเป็นผู้ตัดสินใจเอง
โอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับอ่า feedback นะคะหลังจากการเปลี่ยนชื่อค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณภาคินอีกครั้งค่ะ